นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีหารือทางโทรศัพท์กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ โดยมีนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมรับฟังที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินระบุว่าใช้เวลาหารือ ยี่สิบ นาทีบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี โดยประธานาธิบดีสหรัฐมีความห่วงใยในสถานการณ์และต้องการให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่แนวทางตามปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชา แต่ได้ยืนยันกลับไปว่าประเทศไทยปฏิบัติตามเงื่อนไขมาตลอดและไม่เคยออกนอกเงื่อนไข ตรงข้ามกับฝ่ายกัมพูชาที่เป็นผู้ละเมิดทำให้ไทยเกิดการสูญเสียจึงจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อปกป้องป้องกันอธิปไตยทรัพย์สินและชีวิตประชาชน นายอนุทินยอมรับว่าประธานาธิบดีสหรัฐต้องการให้หยุดยิงแต่ได้ตอบกลับไปว่าเรื่องนี้ต้องบอกกับฝ่ายกัมพูชามากกว่า และย้ำด้วยว่ากัมพูชาต้องแสดงให้โลกเห็นถึงความจริงใจเรื่องการหยุดยิงและถอนกำลังออกไป รวมทั้งการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่นำมาวางไว้ออกทั้งหมดเพราะกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดนำทุ่นระเบิดมาวางใหม่ นายอนุทินขอยืนยันว่ารัฐบาลยังคงสนับสนุนให้ฝ่ายทหารปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมและไม่สามารถชี้ชัดกรอบเวลาการสู้รบได้ แต่ในขณะนี้ขอย้ำว่าจะไม่หยุดยิง
นายกคะขอความชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คือที่ชายแดนเนี่ยทหารก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ยังไม่มีกรอบเวลาว่าจะต้อง
มีครับ แต่ก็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  ก็ผมถึงถึงเรียนครับว่านี่นี่เราสู้รบนะ มัน เวลาเราจะ สู้รบอะไรกับใคร เวลาเราแข่งขันอะไรกับใครเราเราเราไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่าเออเราจะทำอะไร ทุกคนก็ต้องก็ต้องดำเนินการ แต่สิ่งที่ยืนยันได้เลยคือทุกอย่างเป็นไปภายใต้กฎหมายกฎหมายไทยกฎหมายสากลนะครับไม่มีการละเมิดจากฝ่ายไทยแน่นอน
คือคือเขมรนะเขาพร้อมเหมือนพร้อมหยุดยิงอยู่แล้วแต่ถ้าหยุดตอนนี้มันก็เหมือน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 คราวที่แล้วซึ่งเรายัง เผด็จศึกไม่ไม่สำเร็จ ก็คือยังมีเวลาอีกกี่วันอะไรอย่างนี้ไหมคะพูด
คือคือ คำว่าคำว่าสำเร็จหมายว่าไง
ก็คือยึดพื้นที่
ต้องไปยิงคนอีกกี่คนถึงมันจะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ายึดพื้นที่ที่เคยเป็นของเราคืนกลับมา
อ้าวก็ ก็ตอนนี้มันก็ยังยังไม่มีการยิงตอนนี้ก็ยังยิง
ยังยิงอยู่
ชิวๆอยู่
นายอนุทินย้ำว่าการพูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้พูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองและการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเพราะเป็นเรื่องภายในประเทศและการเลือกตั้งไม่เกี่ยวกับการปกป้องอธิปไตยหรือว่าการป้องกันประเทศ ซึ่งภายหลังการพูดคุยทางโทรศัพท์ ทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียตอนหนึ่งว่า กรณีทหารไทยจำนวนมากเสียชีวิต และบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดเป็นอุบัติเหตุ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีโพสต์โต้กลับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่อุบัติเหตุทั่วไปแต่อย่างใด ไทยจะยังคงดำเนินมาตรการทางทหารอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมั่นใจได้ว่าไม่มีภัยคุกคามหรืออันตรายใดๆต่ออธิปไตยแห่งดินแดน และความปลอดภัยของประชาชน และการปฏิบัติการในช่วงเช้าวันนี้ได้สะท้อนถึงจุดยืนดังกล่าวอย่างชัดเจนแล้ว